หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม ฮึบ ฮึบอืมไหน ขอสอยแอปเปิลหน่อยต้นไม้ใครไม่รู้เอ้ยสอยแอปเปิลหน่อย ขอแอปเปิลหน่อยอ้าวนี่แล้วโอ้โหแจ่มเลยเฮ้ซ้ายขวาไม่ควรเห็นเก็บแอปเปิลครับตรงนี้เอ้ย อะไรบ้านเขาจะสอยมะม่วงแต่เรามาสอยแอปเปิล <laughs> ชั่วจริงเราแต่ว่านะเพื่อความยศของเราต้องเก็บแอปเปิลนะอืม เอาละวันนี้ได้แอปเปิลหนึ่งลูกไว้เป็นพลังงานแล้วลงเหมืองแล้วแม่เยี่ยมจริงๆเลย เฮ้ยเอาละอืมบ้านโคตรจะเล็กเลย พออยู่พอกินไม่เป็นไรเอาไว้ตุ๊กตาแมวเราแม่สั่นด้วย นาฬิกาตุ๊กตาแมวน่ารักกันเราเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าวันเนี้ยวันสุดท้ายนะ เฮ้ยไปขายทิ้งไม่มีตังค์ เอาละ เพียงงานสุดท้ายแล้วนะเนี่ยถ้าไปลงเหมืองแล้วก็ คงหมดแน่เลยเอาละเอานี่ไปขายดีกว่าเฮ้ยจุ๊บ หวังว่าบ้านที่เขาคนต้องขายบ้านทิ้งนะเนี่ยเฮ้ยจนจนเฮ้ยเอะ เอ๊ะ นี่ทำไมเนี่ยเฮ้ย มีทางลงด้วยเหรอมันมันคืออะไรอ่ะเออ เออฮัลโหลครับฮัลโหลอ้าวไม่มีใครอ่ะอ๋อโอเค ไหน มืดจังเลยเว้ย โอ้ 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 โอ้ยเฮ้ย what the แมวเหมียวหน้าบุเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับคุณ
แมวสวัสดี
เฮ้ย ไม่เสียงแปลก
ฉันคือแม่มด <laughs>
โอ้แม่มดโอเคมันไม่มีอะไรเข้าไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนชี
โอ้โหอะไรเดี๋ยวก่อนเลยอ่ะ
ฉันจะให้ของกับเธอ และเธอต้องแลกของกับฉันเข้าใจไหม
เดี๋ยวแล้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 วทำไมอ่ะผมไม่เห็นหน้าของอ่ะไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันต้องไหว้แล้ว
เอ้า อะไรว่าอะไรฮะ
อะไรก็ได้นะ
เอาก็ได้เออ แล้วมันมันได้เงินปะ
มันได้เงินไหมฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เธอสนใจป่ะล่ะฮะ สนใจไหม
อ่าสนใจอ่าโอเคโอเคแต่แน่ใจไม่ได้ไม่ได้ตังค์นะ
แน่นอนได้ตังค์แน่นอนนี่
อ่าโอเคโอเคอ่าแรกที่ไป แล้วแล้วนั่นแหละของอ่ะ
ด้านหลังเธอเลย
ข้างหลังข้างหลังเนี่ยโอ้ขอบคุณครับโอ้โหโหแล้วขณะนี้อ่ะอ้าว เฮ้ย อ้าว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  what อ๋ออ๋อ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อยู่ดีก็หายไปเลย ว่าแต่ได้ของมามันคืออะไรวะเนี่ย อยากรู้จังเลยมันคืออะไร เอาละไปเปิดบ้านให้ก่อนไปดีกว่าฮึบ ไหนมันต้องมีของเงินแน่ๆเลยฮึบ อือหือ แอปเปิลมหาศาลนี่มัน อย่าบอกนะมันเมื่อกี้เป็นโจรเฮ้ยใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าแอปเปิลอืมโถเอ้ย มีแอปเปิลแล้วก็ไม้เหรอ เฮ้ แต่ว่าแม่มดเมื่อกี้มันแปลกๆเนี่ยมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับแอปเปิลแน่ๆเลยเอ่อจะว่าไปแล้วอย่าลองเอาลองทำมั่วๆเลยว่ะ แอปเปิลย่าง ใครคิดค้นมาเนี่ยเอ้ย เอาละย่างเลย โอ้นี่แอปเปิล stick เนี่ยแจ่มเลยเอาละเผาเออไม่มีไม้เออ เอางั้นมายืมถ่านนะด้วย เอ้ย ไอ้นูบไอ้นูบเมื่อวานเราเหมือนด้วยกันแกได้ redstone ได้เลยเยอะแยะเลยเฮ้ย ไอ้นูบ
อ่าว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่ได้
อ๋อเปล่าคือว่าจะยืมถ่านแหละ
อ๋อยืมถ่านได้เพื่อนนะ
แล้วโอ้ยถ่านโอ้ยเอ้า redstone มาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีแต่ redstone เอาไปเหรอฮะเพื่อน
เฮ้ยให้เหรอ
เออไปเลยฉันไม่ได้ใช้ไม่เข้าใจเหมือนกันมาทำไมฮะ
เฮ้ยขอบมากเลยขอถ่านสักครึ่งนึงแล้วกันนะ
เอาได้เพื่อน
ขอ redstone นะสักสักครึ่งนึง
โอเคได้เพื่อนตามใจเลย
โอ้ยคุณใจดีนุ๊บเดี๋ยวสักวันจะตอบแทนนุ๊บ
ได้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  คงไม่เราไปแปลกให้เรากินนะ
เฮ้ยนาย เฮ้ยแต่ว่า redstone มัน เอามาไหมโอเค เผื่อไว้ดีกว่าเผื่อว่าไปขายได้เนี่ยเออ เงินเงินทอง เอาละเผาแล้วกันนะอืมเผาเลยอืม เอาเนี่ยกลายเป็น burn apple of on stick เป็น แอปเปิลเผาเหรอ โอ้โอ้ ถ้าถอดมาจะกลายเป็นแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลไหมอ่ะ เอาแอปเปิลไหม้ทำไมอะฮะ เอแอปเปิลไหม้อืมเด็ดมาอร่อยวะเนี่ย อืมรสชาติมันนิ่มๆใจแย่แดกไม่อร่อย เฮ้ย เราเนี่ย จะว่าแต่จะเผาแอปเปิลทำไมเนี่ยอร่อยก็ไม่อร่อย เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เรามาเคลือบแอปเปิลดีกว่า อืมเรียกความหิวของเราเออ redstone โอ้ โห redstone แอปเปิลโอ้โห มันจะอร่อยไหมเนี่ย แอปเปิล redstone อ่าไม่ลองไม่รู้อ่ะกินนะครับ เฮ้ย เฮ้ยรสชาติเหมือน redstone เลยมันซ่าๆวิงวิงโอ้โห คุณไวขึ้นหรือนี่เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวนะนี่เราได้ความรู้จากการทำแอปเปิลจากแม่มดนั่นเหรอมีหน้าล่ะให้แอปเปิลเยอะจังเลยแอปเปิลนี่มันโอ้โหแจ่มเลยเนี่ย ถ้าคุณไปขนาดนี้เลยก็โอ้โห ขนาดนี้ถ้าคุณไปขนาดนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเราอัปเกรดขั้นจาก redstone ปกติกลายเป็น redstone block ล่ะเฮ้ยน่าสนใจเนี่ยเอ้ย เอาละลองทำดูไม่ลองก็ไม่รู้ฟื้นปุ๊บปุ๊บ เอาละ แปดอันชืบโอ้ โอ้โห Enchanted Redstone แอปเปิลโอ้โห เรืองแสงเว้ย โอ้ถ้าเอารีบไปลงเหมืองแล้วก็โอ้โห เหมือนต้องแตกแน่ๆเลยเอาละลองกินสักอันเดียว โอ้โหแกเป็นซีเหรอโอ้ยโอ้ยหมัดตาเหนือโอ้โหเร็วเกินเร็วเกิน ไหนโอ้โห โอ้ยโอ้ยเร็วเกิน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 โอ้โห นี่แหละเขาเนี่ยลงเหมืองสบายก่อนแม่ขุดด้วยเราอย่างนี้อืมเอาละ ขาไปดีกว่าแล้วลงเหมือง <laughs> แสดงว่ามันน่าจะเอาแอปเปิลเนี่ยไปลงอื่นได้เสียเนี่ยแม่แอปเปิลเผามันดีจริงเลย อะไรแล้วมันนี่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 ต่อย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 อืมนี่รัวสิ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 เป็นไงหมัดเร็วเราเหนือโอ้ยเอาละเต็มตัวเหมือนดีกว่าเฮ้ยมันต้องได้ของดีแน่เลยถ้าเราใช้สิ่งนี้แม่อ่าใช่ใช่ก่อนไปก่อนไป เฮ้ยนุ๊บ
อ่ะอะไร
เฮ้ยของ redstone วะ
เอาเอาจาก redstone นะเอาไปเลยไปเลยว่าแต่ทำไมในตัวนายมันมีขวัญด้วยวะ
เออน่าถือว่าเป็นของดี
นายใช้เกียร์สองเหรอ
ไม่ใช่อันนี้นุ๊บ
อะไรอะไรเฮ้ยแอปเปิลอะไรวะเนี่ย
เออไม่ใช่น่ะเดี๋ยวใช่ปะ
ไปไหน
ไปขุดแร่เฮ้ยเอาละโอ้โหไหนลองขุดนี่ดิ ไหนนี่ดิโอ้โหไวไวนี่แหละสิ่งต้องการเม สุดยอดเอาละไปหาเลยดีกว่า
เอาละนี่เนี่ยขุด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 นี่เนี่ย
ขุดโอ้ย เร็วแรงดูดิอ้าวตัวที่ฮอปทองแหมโอ้ย แหมแอปเปิลมันดีจริงๆเลยแม่ อุ้ยโอ้โห เฮ้ย ขุดเล่นๆลงมาตรงนี้เจอเพชรซะแล้วโอ้โห เป็นไง เป็นไงพลังของแอปเปิล redstone เป็นไง โอ้เอาเพชรเอาเพชรหายเฮ้ยเพชรโอ้โห โอ้เพชรเนี่ยโอเคกัน มีอีกไหมอ่านั่นทองสวย แม่ ดวงดีจริงๆเลยโอ้จุ๊บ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  กี่เม็ดห้าเม็ดเดี๋ยวนะถ้าเราเอาเพชรไปทำแอปเปิลเถอะอะแอปเปิลเพชรเหรอเฮ้ยแต่มันรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยนะ แต่นี่ redstone นี่ redstone redstone เก็บไว้ของดีของดี เอาละอืม อีกสักหน่อยกันนะนี่ต้องมีแร่อะไรโอเคเดี๋ยว โอ้ยลาวา โอ้มีเห็นไหมครับไม่มีเลยเหรอโถเอ้ย จึ๊บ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 อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห เร็วเร็วไปก็ไม่ดีเนี่ยเอ้ย เอาละ โอ้ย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 ฮอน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  ฮอนฮอนจุ๊บอืม โอ้ยบรา ไอเอิร์ธมันได้เพชรอีกแล้วโอ้โห แจ่มจริงๆอืมอีอี อีนี่นี่นี่เนี่ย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 โอเค กดรอบก่อนอ่าโอเครอบนี้มีลาวาอยู่แสดงว่าใต้นี้ต้องมีลาวาอย่างแน่นอนนะถ้ามันลาวากันแล้วก็เดี๋ยว ใช่ด้วย โอเค ต้องค่อยๆขุดค่อยๆจาอึบอึบอึบโอเค เรียบร้อย หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด สี่เอ้ยสี่เม็ดโอ้โหเกือบล่วงล่วงโอ้โหโอ้ยห้าเม็ดอืมอืม อึบโอเค เก้าสิบสามเม็ดโอ้โหแจ่มเลย เฮ้ย เอาละรอบนี้อืมเร็วแรงมิติอืมหยุดไม่หย่อนเอ้ยเอาให้หมดเหมืองดีกว่าเอ้ย ใหญ่
Two thousand years later.
โอ้ยได้เยอะจริงๆเลยนะแม่วันนี้สิบสามก้อนแม่ เยอะสุดๆเลยแต่ว่าถ้าเราไปทำอืมแอปเปิลทองก็เป็นแอปเปิลฮิวเลียสเนี่ย ถ้าแอปเปิลอะไรเป็นไงนะอืมถ้าลองนี้เนี่ยแม่วันนี้เปิดให้ลองไม่จำกัดเออเอ๊ะ บ้านเขียวๆอย่างนี้อืม อืมมันคุ้นๆด้วยนะ อะไรรอเข้าไปดิ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู นั่นนั่นใครเหรอครับในบ้านน่ะอ่ะผมเองฮะเจ้านายฮะเอ้าโทนี่เหรอ สวัสดีฮะเจ้านายฮะอ๋อสวัสดีโทนี่สวัสดีสวัสดีโอ้ยว่าไงน้อง creeper <laughs> ขอดูแลอย่างดีฮะเจ้าตูตาเนี่ยอ๋อโอ้โห โอเคอ๋อแล้วทำไมนี่เนี่ยก็มาสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้เลยฮะแล้วเจ้านายอ่ะอ๋อก็เพิ่งไปลงเหมืองมาเฮ้ยเหนื่อยไหมฮะเจ้านายฮะก็เหนื่อยนะแต่แบบมีใครมองอยู่เลยอ่ะ อืมเออช่างมันเถอะนะฮะเออช่างมันได้ไงโถ่เอ้ยแอบมองคนอื่นได้ยังไงโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ย แม่คนเขาจะคุยกันมองได้ไง <laughs> อย่าถือสายนายฮะ <laughs> อ๋อเป็นโอเคกันเหรอ <laughs> เอองั้นจะไปนะเอาเจ้านายจะไปแล้วเหรอฮะเอาจะไปแล้วสิ เออเดี๋ยวมีธุระทำอยู่อ่ะอ๋อจ้าเจ้านายฮะ โอเค เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้ นายพอจะมี emerald เหลือปะ emerald เหรอฮะก็มีเหลือเยอะนะฮะเหลือขอสักหน่อยสิเออได้ฮะ จอนนี่ฮะ นี่นี่เหลือเยอะเหรอเออก็เยอะอยู่นะฮะเออแต่ก็ผมก็ไม่ขุดเพิ่มมาอีกอืมตอนนี้งั้นงั้นเดี๋ยวทำของต่อไปให้ขอขึ้นเงินนะ ได้ฮะแล้วแต่เจ้านายทำให้ผมมาฮะเออโอเคแล้วนึง สิ่งที่จอนนี่มีคิดว่าเห็นข้ามไปถึงแล้วก็ต้องสิ่งนี้เลย เอาละตอนนี้ช็อต emerald กับ creeper เอ้ยใช่ emerald กับ creeper ถูกต้องละ เอาละถ้าเรามา craft แล้วก็ นี่แน่ นี่ปุ๊บอืมนี่ไง emerald แอปเปิลโอ้โห แล้วก็ emerald diamond อืม มันต้องมีของแจ่มๆโอ้โหนี่ไง เอาละที่เหลือก็ทำเองกินเองดีกว่า งำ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 กินเองอืมนี่แหละสวย เอาละแบ่งให้จอนนี่อย่างอันดีกว่า นี่แหละของดีนี่คือเวทมนต์ที่แม่เปิ้ลน่ะกลายเป็นของอื่นได้แม่ หวังว่าจอนนี่คงไม่กินแล้วนะ เดี๋ยวต้องกินแหละเอาไปเพิ่มพลัง เจ้านี่ฮะนายฮะ เฮ้ยนี่อะไรเจ้านายฮะ มันคือแอปเปิล emerald อย่างงี้ล่ะเฮ้ยนี่ไงว้าวมันสวยมากเลยเนี่ยเจ้านายให้ผมนะฮะเออเออเออใช่ทำให้นายขอบคุณนะฮะเออไม่เป็นไรเจ้านี่อันนี้อีก โอ้ยแต่ผมชอบ emerald มากกว่าเนี่ยฮะเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไร โอ้ยอืมถือว่านายก็ดีใจนะครับผม เออเอ้ยเฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวมาจากนี่ครับผมเฮ้ยอะไรไม่เสียงเลยนะเฮ้ยมันเสียงมันดังตุ้มเลย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรนะเฮ้ย เฮ้ย มีหัวเขียวๆนั้นเฮ้ยขอเข้าใกล้ๆดิเฮ้ย มันมันคือตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ยปลากลัวเฮ้ยอะไรปีศาจแอปเปิลเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโอ้โหปีศาจแอปเปิลเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยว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  ที่บอกนะว่าไอ้เจ้าแม่มดนั่นหน่อยมันไปเอาแอปเปิลนี่เองแล้วมันเกิดปีศาจแอปเปิลขึ้นมาโอ้ไอ้บ้าเอ้ยจะสู้กันเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ เอานะจะสู้แกแล้วกันคือจะ เอ็มร้อยแอปเปิลแดกแม่ง อืมแดกแม่ง แล้วมันแอปเปิลแดกแม่งนี่ไง มาดิไอ้เวนมา แอปเปิลมา เอาเอาเอาหายเอาหายเอามานี่เหรอ ก็มาสิอืม เก็บไปแล้วกลัวเปล่าฮะโอ้โหอะไรอะไรอะไรฮะทำอะไร
เอาเอาไปคือมาเอาไปคือมา
แอปเปิลขึ้นมาเหรอเฮ้ย จะเอาแอปเปิลอ่ะ
เอาไปคือมา
ขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสงบสติได้ไหม ขอโทษไม่ตั้งใจขอโทษขอโทษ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  โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาคืนให้คืนให้โอเคบอกว่าคนจะกลับคืนมาอีกนะแสดงว่าถ้าเรายังเอาอย่างนี้ต่อไปมันก็จะกลับคืนมาเนี่ยโอเค เอาละขอเก็บคืนกันนะโถ่เอ้ยก็ว่าเลยไอ้เจ้ามันมาชวนเองเอาละเราต้องไปปล่อยในป่าที่นึง คืนแอปเปิลสู่ธรรมชาติมีหน้าเยอะเยอะโอเค ไว้นี่นะ แอปเปิลนี้หมดแล้วใช้แค่ชุดเองเอาคืนดีกว่า โอเค วันหลังต้องถ่ายละ หวังว่าคงไม่ใหม่นะเจ้าปีศาจแอปเปิล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียง โอเคโอเค โอ้โหเสียงหลอนด้วยเฮ้ย โถ่เอ้ยเอาละไม่เป็นไรถือว่าได้สูตรการทำแอปเปิลมา คือแอปเปิลสู่ธรรมชาติ ขอโทษจริงนะสงสัยพลังนี่แข็งแกร่งเกินไป โอ้ต้องเก็บไว้ใช้ดีสิเจ้าแอปเปิลนี่แหละ เอาละอืมได้ของแล้วไปขายดีกว่าเอ้ยหาตังค์